พืชผักสวนครัวค่ะ พริก อันนั้นคงจะเป็นบวบหรือว่าแตงเจ้า แล้วอันนี้คือฟักทองค่ะ แม่น้ำหอมชอบมากเลย ไปค่ะทุกคน ไปดูบรรยากาศทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ เขาก็ปลูกไว้แบบนี้นะคะ คนที่ว่าเขาปลูกพืชผลแล้วออกผลผลิตสวยงามอะ แม่น้ำหอมว่าโชคดีมาก เพราะว่าแม่น้ำหอมเป็นคนที่ว่าปลูกอะไรแล้วไม่รอดอะค่ะ ประมาณนั้นอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ปุ๋ยก็ใส่ น้ำก็รด เหมือนฟักทองอะ ปลูกพอออกลูกมาแล้วก็เหลืองอีกแหละ เหลืองอีกแหละ ดูเขาปลูก โอ้โห น่าจะปลูกขายนะคะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านเรานะคะ โอ้ หอมเปิ้นงามงามค่ะพี่น้อง ปลูกพริกปลูกหอมงามงาม ขออภัยที่ถือกล้องนิ่งเป็นจุดๆนะคะ คือแม่น้ำหอมก็เก็บภาพบรรยากาศด้วยค่ะ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่สวย ประมาณเนี้ย ถ้าสวยเราก็จะจอดถ่าย ประมาณนี้ นี่ก็เป็นสะพานแต่บ่กล้าไปหรอกเจ้า <laughs> แต่อันนี้ยังไม่รู้ทางออกเลยนะคะ ว่าจะไปทางไหน โอ้โห ทุ่งนา ลองหน้าทำนาสิ โอ้โห คงจะเขียวมากดูนะเจ้าเนาะ เขียวน่าดูอะ ไป เดี๋ยวแม่น้ำหอมจะพาไปเรื่อยๆ เจ้า พอจะมีอยู่สองข้างทางนะคะ ทางนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่จะไปอ้อมตรงจุดไหนก็ต้องลองไปดูกันค่ะ โอ้ คงจะเป็นข้างหน้านะคะ เนี่ยเจ้า เป็นครีเอเตอร์อัน ทั้งคนที่ว่าผ่านการตั้งค่าหรือไม่ผ่านการตั้งค่า คลิปเรียว คลิปยาว คลิปสั้นใดๆ ก็คือถ่ายแบบนี้ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูค่ะ เพราะว่าการทำงานกลุ่มเนี่ย เพื่อนๆครีเอเตอร์เราช่วยกันนะคะ ขึ้นหน้าฟีดใครเขาก็ดู เพราะว่าเป็นงานของเขานะคะ ไม่ว่าจะสาระหรืออะไร บางคนพูดไม่เก่งก็ถ่ายบรรยากาศไป ใช้เสียงสดๆของเราไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดูภาพบรรยากาศไปนะคะ ตอนนี้ก็เย็นนะคะ ลมเย็นนะพี่น้อง โอ้ย เย็นมาก เย็นขนาด บรรยากาศคือดีมากนะคะ ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาไปกับแม่น้ำหอมเจ้า ว้าว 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 โอ้ ถนน ถนน ขออภัยในความดังของตะกร้า เนี่ย มะม่วงต้นเนี่ย แม่น้ำหอมหมายต๋าไว้ละนี่ บ่ฮู้ว่าเป๋นมะม่วงอะหยังนะ คงจะดกน่าดูอะ <laughs> จี๊บ มะม่วง ถ่ายรูปแป๊บนะคะ โอเค เลยค่ะ ก็อยู่บริเวณบ้านนะ มีบ้านติดทุ่งนาก็จะเอี้ยแหละพี่น้อง สงบ สงบ เดี๋ยวสักปีหน้าเนี่ย แม่น้ำหอมก็ย้ายโรงเรียนลูกนะคะ ไปที่ตัวเมืองเชียงรายนะคะ เพื่อจะค้าขายด้วยนะคะ อยู่แถวแถวใกล้วัดร่องขุ่นนะคะ แถวนู้นก็จะเจริญกว่านี้หน่อยนะคะ ทางด้านค้าขายหรืออะไร ก็จะเมษาเนี่ยค่ะ โรงเรียนปิดเทอมก็จะไปหาดูลู่ทางนะคะ ที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คิดว่า ถ้าเขาเข้าโรงเรียนได้สักประมาณปีหนึ่งก็อาจจะหาซื้อที่ที่ไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ขอแบบสงบแบบนี้เลยนะคะ แบบติดเขาติดทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบที่ว่าติดถนน ไม่ชอบแบบคนพลุกพล่านค่ะ แล้วเวลาเราถ่ายคลิปเป็นครีเอเตอร์แบบเนี้ย โอ้ อยู่กับธรรมชาติอะ คนชอบดูค่ะ ชอบดูเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วเราจะทำอะไรมันก็ไม่มีเสียงรบกวนใดๆ ก็สงบนั่นค่ะ บ้านแม่น้ำหอมอยู่ตรงนั้นน่ะ หลังสีแดงนั่นน่ะ ค่ะ ก็ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ ภาษาคนอยู่คนเดียวเนาะ ลูกก็ไปโรงเรียนละ ตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านอีกค่ะ แต่ถ้าจะออกไปถนนใหญ่ก็จะมีถนนตรงนี้ แล้วก็ถนนตรงนู้นที่แม่น้ำหอมเข้ามานะคะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเช่นเคย ขอบคุณที่เอ็นดูแม่น้ำหอมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเล็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านนาค่ะ บ๊ายบาย แม่น้ำหอมฮักทุกคนเจ้า